นี่แค่จุดเริ่มต้นของการเดินทาง จากรถที่ขับมาดีๆ ของไอ้น้องเอิร์ธ ดับสนิทแบบปลุกไม่ตื่น
เฮ้ยมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
พวกเราเองก็งัด skill ความเป็นช่าง มั่วๆ ที่เคยทำมา เพื่อให้รถมันฟื้นขึ้นมา
ไม่
แต่ในทุกครั้ง มันก็ฟื้นขึ้นมาได้ แต่ครั้งเนี้ย ไม่ใช่ครับ เราออกเดินทางมาเพื่อร่วมงาน On Live the Campcation
อ๋อเปียกเลย
จัดขึ้นที่โอลาลาแคมปิ้งเขาใหญ่ เป็นงานที่รวบรวมคนรักในกิจกรรม Activity ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัย การปั่นจักรยาน หรือการแคมปิ้ง วันนี้ผมเองก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในงาน ซึ่งเข้ามาก็รู้สึกแบบ โคตรว้าว ที่มีคนมากางเต็นท์กันแบบเท่ๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในงานนี้ ถูกจัดวางได้อย่างลงตัว แล้วรู้สึกเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่ง และผมก็คิดว่างานแบบนี้ คงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ที่จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเยอะแยะแบบนี้ แล้วผมก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวครับวันนี้ ผมก็ได้ชวนพี่น้องชาวสกูตเตอร์สระบุรี มาร่วมสร้างความวุ่นวายให้กับงานนี้ครับ
ระวังหลุมด้วย เออ
โดยเราจะขับเวสป้ามาแคมปิ้งกันในงานนี้
ใช่
เช่นเคย เมื่อทีมพวกเรามาถึง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มวุ่นวายไปหมด แม้กระทั่งแค่ขนของเข้าไปกางเต็นท์ในงาน ดูบรรยากาศเอาแล้วกันครับ พวกเราก็ได้มาตั้งแคมป์ในโซนเวสป้า ที่ถูกจัดไว้ ให้สำหรับคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ เข้ามาภายในงาน บรรยากาศจุดแคมปิ้งของพวกเรา ก็มีหญ้านุ่มๆ เขียวๆ ให้เราได้จอดรถกางเต็นท์ สร้างแลนด์มาร์ค บรรยากาศที่เนี่ยเหรอ โคตรดีเลยครับ ถึงวันนี้บรรยากาศมันจะดูเหมือนฝนจะตก ทุกคนก็เตรียมพร้อมครับ ทำใจกันไว้แล้ว ว่ารถของพวกเรา อาจจะต้องจอดตากฝนกันในคืนนี้ ตอนนี้เราก็คงทำได้แค่รีบกางเต็นท์ให้เสร็จครับ ก่อนที่ฟ้าจะมืด หรือฝนจะตก ขอให้ได้มีที่นอนก่อนครับ แล้วเราก็แยกย้ายกันไปทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน ซึ่งน้าเบียร์กำลังจะปั่นไปไหนก็ไม่รู้ครับ เออ แล้วที่กางเต็นท์เราเนี่ย ก็ใกล้กับลำธารเลย บรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับ แค่เห็นก็รู้สึกเย็นสบายแล้ว และในค่ำคืนก็มีโชว์ดีๆ จากวงดนตรีดีๆมาให้เราได้ชมได้ผ่อนคลายกันครับ
ทุกครั้งที่ฉันนั้นเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็กลับมาเสมอ มีแต่เธอที่จะมีกลับมาแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่าง ที่ไม่เคยทำจนวันนี้
และนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดของงาน On Leave the Campcation แล้วพบกันใหม่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ